ครับพี่น้องสุภูสุคนครับ มื้อนี้พบพ้อกันกับผมบ่าวซิดครับ มาพร้อมกันกับสาวเจี๊ยบเหมือนเดิมครับนี่
สวัสดีค่ะ
มื้อนี้ก็มาไม้ใหม่ครับพี่น้องนะครับ บรรยากาศของมื้อนี้ อึมครึมจักหน่อยครับ หนาวพร้อมมื้อนี้
ครึ้มฟ้าครึ้มฝน
ฝนสิตกกับบ่ตกสิหนาวกับว่าหนาวอยู่ครับ มาลุ้นนำกันครับว่ามื้อนี้เป็นตะมานอยู่บ่ครับพี่น้อง ครับ บรรยากาศพื้นที่หามื้อนี้ครับ นี่เป็นบรรยากาศมองหาครับพี่น้อง อันนี้บาซิดก็กำลัง เดินทางเลาะเข้าไปครับ ก็เป็นป่าประมาณนี้ครับ เป็นป่าเพื่อสิไปได้ครับพี่น้อง ตอนนี้บาซิดก็ให้สาวเจี๊ยบเพิ่นเก็บเหนียวก่อนครับพี่น้อง เพราะว่ามาฮอดแล้ว นี่ครับบรรยากาศของมื้อนี้ครับ หากินน้องน้ำน้อยครับ <laughs> มันสิเป็นตะมานอยู่บ่มื้อนี้ก็ได้
น้องน้ำใหญ่โบมาน เห็นบ่พี่น้องเอ้ย
สี่ให้พี่น้องเบิ่งดู
เป็นเหนียวกับเบิ่ง
มีแต่เหนียวได้พี่น้องเอ้ยนี่ดำๆนี่ฮะ ที่พี่น้องเห็นนี่ก็
เห็นบ่พี่น้องเหนียวเต็มเลยเนี่ย
เก็บอยู่เกือบสามสิบนาทีแล้วครับพี่น้องอันนี้ <laughs> โอ้ แต่ใดๆบ่าวซิดก็ต้องกราบขอโทษขออภัยพี่น้องนำเด้อมื้อนี้ก็ได้ ถ้าหากผิดพลาดประการใดก็ได้ เพราะว่ามื้อนี้บ่าวซิดมาก็ มาสายครับ
เปิดแล้วเรียก โอ้ย จนลายตาแล้วพี่น้องเอ้ยแต่เก็บ
หลายๆครับ มาที่บ่ได้ถ่ายให้พี่น้องเบิ่งครับสอนอยู่ประมาณสองบาทครับ ก็ได้ประมาณนี้ครับ นี่ครับ สอนสองเทื่อครับ มื้อนี้ก็ได้
เดี๋ยวเด้อส่วนบาทนี้ก่อนยกก็สิให้เบิ่ง
โอ้ยโดนพี่น้องเอ้ยเผื่อแล้ว <laughs> หลายพอสมควรครับ
ลายตืบ
ถ้านับเป็นโตนี่บ่ขาดครับสามถึงสี่ร้อยโตครับ <laughs>
จุ่ม
บ่าวซิดมามือล่าสุดที่บ่าวซิดบ่ได้มา บ่าวซิดเก็บบ่เป็นครับบ่าวซิดฮุบเอาเลย
เราคิดบอกส่งไว้ให้สาวเจียมมาเก็บ
เพราะว่าบ่าวซิดใจบ่อดครับ นี่ก็หมดแล้วครับพี่น้องเก็บก็ได้ ถ้าว่าได้ยินเสียงแปลกเข้ามาแทรกเข้ามาก็ต้องขอโทษขออภัยเด้อพี่น้องเอ้ย เพราะว่าเสียงเครื่องบินเสียงหยังพร้อมนะ น้องน้อยๆนี่แหละครับ
โอ้ยพี่น้องเอ้ย
โอ้ยพี่น้องเอ้ย ที่เห็นตีงอยู่นั่นคือเหนียวทั้งนั้นเลยครับพี่น้องนี่ครับ นี่ครับ เยอะแยะเยอะแยะนี่คือเหนียวครับ แต่ละรอบครับ ที่บาวซิดถ่ายให้พี่น้องเบิ่ง บัวเบิดขั้นตอนการเก็บก็ต้องขอโทษขออภัยด้วยครับ เนื่องด้วยว่ามันหลายครับแบบนี้
ใช้เวลาเก็บนานมาก
ใส่เวลาเก็บโดนครับ ถ้า สิเก็บ ถ่ายตอนเก็บเบิดนี่ก็ประมาณสามสิบนาทีนี่แหละครับ
เก็บไปเห็นเป็นบางส่วนเนาะ ว่ามันหลายกันเลย โอ้บ่เคยเจอเลยพี่น้องเด้อแบบนี้ หาเจอนี่แหละ บอกสิหาพ่อจนได้
เก็บ เก็บใส่มือ ให้พี่น้องเบิ่งดูเหนียวตัวนี้มันเป็นแบบใดมันสั่งบ่เห็นคัก บ่เห็นชัดแจ้ง
อืม อืม
นี่ครับ ตัวเหนียวอันนี้ มันสิเบิ่งบ่ออกได้พี่น้องเอ้ยว่า เหนียวหรือใบตองครับเป็นเหนียวดำครับ
อืม เก็บอยู่ ไปเจอกันนี้ โอ้ยทั้งน้อยทั้งใหญ่เนาะพ่อ
สอนสองเทื่อครับพี่น้องเทื่อที่สองนี่ครับ แล้วเก็บเบิดแล้วครับบาทนี้ นี่เป็นรอบที่สามครับ รอบที่สามเด้อพี่น้องเอ้ยนี่แคร่งรอบที่สามครับ
โอ้ยแถวนี้ก็ได้ เออ กระดอก
นิ่งนิ่ง นี่ มึงดูพี่น้องนี่ครับ ที่พี่น้องเห็นนี่ติง เยอะแยะเยอะแยะนี่คือเหนียวครับ แม่นหมดแล้วครับ โอ้ยบ่แม่นน้อยๆได้นี่
อืม อืม
อัปเดตขยังหน่อย สามบาทแข้งสามบาทพี่น้อง <laughs> โอ้ สุดยอดสุดยอดแล้วครับ
สุดยอดคลิปนี้นะ
เพราะว่าคลิปนี้บ่าวซิดก็คาดบ่ถึงว่าสิเจอแบบนี้ครับ น้องที่หาก็ ประมาณนี้ครับ <laughs>
ไม่ใหญ่
มื้อนี้ครับบรรยากาศเย็นๆครับพี่น้อง นี่ฮะ บรรยากาศของมื้อนี้ เพราะว่าบ่าวซิดก็บ่ได้มาประมาณสองหรือสามมื้อนี่ครับ บรรยากาศเย็นๆของมื้อนี้ครับ วันที่สามกุมภาครับมื้อนี้ มื้อนี้วันที่สามกุมภาครับ ผู้ใดที่เข้ามาแล้วบ่าวซิดก็ขอฝาก คลิปนี้ไว้นำเด้อครับพี่น้องเอ้ยกดแชร์กดไลค์ให้นำเด้ครับ จังใดก็อย่าลืมบ่าวซิดผู้นี้เด้อครับ อีสานบ้านกุดบากครับ เบิดแล้วครับบาทนี้รอบที่สามเบิดแล้ว
นี่ออกก่อน
โอ้ อันนี้ก็เป็นรอบที่สี่ครับ
ยังบ่อ้อมนองอยู่
ยังบ่อ้อมหนองได้หนองน้อยๆนี่ได้พี่น้องเอ้ย รอบที่สี่ครับ อืม
ปากข้อน้อยก็มี ตัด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 
โอ้ เหนียวทั้งนั้นครับ อ่าโทรอบที่สี่เก็บ
เก็บ
ทีนี้ก็เป็นการเก็บครับ <laughs> อุ้ย เจอแบบนี้
เจอแบบนี้เป็นเพลก็ต้อง เล่นใส่ ตั้งแต่สอนมานี่ยังบ่มียังบ่เคยได้แบบเทื่อละสามีจักเทื่อ คนละหลาย ไปเก็บไปจนลายตา ย้อนแต่มันบ่ ค่อยมี สีดไม้สีดหยังหลายคือตะกี้นั่นเนาะพ่อเนาะ
อืม
มันสะอาด
คลิปนี้อาจจะ เป็นการเก็บเหนี่ยว แบบที่ใจเย็นมาก
ว่าเฮิงแท้
เพราะว่า
คือยืนเฮิงแท้บ่คือบ่สอนจักเทื่อ
เพราะว่ามันหลายครับพี่น้อง น้องนี่หลายอีหลีครับ ถ้านับเป็นโตนี่บาวซิด ประเมินเป็นโตนี่ประมาณสี่ร้อยนี่แหละอย่างหน่อยที่สุดได้ครับ เพราะว่าโตมันน้อยครับ รอบที่สี่ก็หมดแล้วครับ พี่น้องท่านใดรู้จักเหนี่ยวก็สิเข้าใจว่า ถ้าเจอแบบนี้สถานการณ์แบบนี้เฮ็ดแนวใดครับ
เก็บสิคะ
<laughs> เจอแบบนี้ก็เก็บสิครับ เอา
จะรออะไรล่ะคะเก็บสิคะ
ลุย อ่า ถือว่าโอเคอยู่ได้
หมดแล้ว
ประมาณนี้ โอ้ยเอาไหมเอาไหมเอาไหม หมดแล้วก็ได้อุ้ยหาบ่ได้แล้วล่ะแบบนี้ฮะ เอา เขาเอิ้นว่ากินน้องน้ำน้อยครับมื้อนี้
โอ้ยตัวนี้ก็ได้
สวย โอ้
บาทดีก็ได้ สุดยอด <laughs> โอ้ สะอ่อนเด้ พูดแล้วพูดแล้ว
อื ม นี่ตัวใกล้ๆเบิ่งใกล้ๆนี่นี่นี่ อุ้ยเอา
เก็บ
เก็บบาทนี่
งานเข่าแล้ว
โอ้ยพิลึกอีหลีเนาะรอบนี้ โหดโหดเลย ถ้าว่ามันเป็นเหนียวถกเทกตัวใหญ่อะนะ
อืม
ตัวเฮานี่ก้อยนี่ก้อยนี่คือสิ ห่วยถือซ้ำนี่นี่คุ้มได้
วาย ขึ้นไปยังกูแล้ว อืมขึ้นไปได้แบบนี้
หมดแล้วครับ โอ้ได้การพี่น้องเอ้ย มาเด้อมาลงซอนเหนียวน้ำกันกับเบาซิดครับ
คุณออกก่อน อ้อมน้องได้บาท อ้อมน้องพอดีบาท อืม
ยั่วเยะยั่วเยะเลยครับ
ห้าบาทแล้วยังบ่เบิดอยู่น้อง ยังอยู่เยอะคือเก่าอยู่
นี่ครับ อัปเดตกระยังมือนี้ครับนี่ฮะ ก็ได้อยู่ มันบ่ได้ไปมือนี้ฮะ นี่ละ คลิปนี้ก็สิบ่เห็นบ่าวซิดได้พี่น้องเอ้ย เพราะว่าพาสาวเจี๊ยบเพิ่นมาสอนนะ <laughs> บ่าวซิดใจโบดครับเก็บเหนียวมือนี้
อะไรก็ได้ เดี๋ยวเตะบาง
ถือว่าโอเคอยู่ บ่มี นี่ก็สอนมาได้พอมาพอประมาณแล้วครับพี่น้องนี่ครับ สามสี่น้องนี่แหละครับมื้อนี้ก็ได้ เพราะว่ามื้อนี้กิน หากินปลาน้ำน้อยครับ หากินเหนียวน้ำน้อยครับมื้อนี้ นี่ก็ย้ายมาน้องใหม่แล้ว เพราะว่าน้องอันนี้ก็เป็นน้องติดกันนี่แหละพี่น้องแต่ว่ามันน้ำมันน้อยครับ พอดีถ่วมตะตุ่มนี่แหละ <laughs> สาวเจี๊ยบเพิ่นก็กำลังเก็บอยู่ เพราะว่ามื้อนี้ เป็นมื้อที่ให้สาวเจี๊ยบเพิ่นสอนเบิ่งครับ โอกาสแบบนี้หาบ่ได้แล้วได้พี่น้องเอ้ยแบบนี้ฮะ
เลยนับมันก็
สอนแต่ละรอบละรอบนั้นถ้าได้เก็บนี่ บ่ต่ำกว่าสามสิบนาทีขึ้นครับ เยอะกว่าที่เคยหาครับ
บ่เคยได้หลายเฮานี่จะพูด
อืม งานของ การหามื้อนี้ครับนี่ครับก็ได้แมงดาสี่โตวครับพี่น้องก็ต้องขอโทษขออภัยที่บ่ได้ถ่ายให้เบิ่งครับ ผลงานสาวเจี๊ยบหามื้อนี้ครับ นี่บ่าวซิดก็มาฮอดรถแล้วพี่น้อง คลิปนี้ก็สิขอจบคลิปไว้ส่ำนี้แล้วครับ คลิปหน้าเจอกันใหม่ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
อืม